เบิ่งแหน่จ้า เบิ่งเพ็ญสิพามาเบิ่งหยังจ้า แมงเหลี่ยมมาต้นบักยอของเฮาอีกแล้วจ้า หลายหลายๆ เบิ่งแหน่ เสียงบินหึงหังหึงหังอยู่จ้า ที่แรกก็นึกว่าแม่นอีหยัง เสียงอีหยังดังซะเด้ เพ็ญอยู่ในบ้านนะคะ เบิ่งแหน่ เดี๋ยวเบิ่ง เบิ่ง เพ็ญใส่เบิ่งค่ะ เบิ่งแหน่ พุ้นน่ะ อู้ มีแต่แมงเหลี่ยม ป๊าด หลายคักหลายแหน่ เบิ่ง ข้างบนเนี่ยโหลนหมดแล้ว เบิ่งใบข้างบนบ่มีเลยเนี่ย เออ มื้อวานบ่ฮู้ว่าแม่นอัน มันมากินแต่เหิงเนาะ ได้ยินแต่เสียง เบิ่งแหน่จ้าพี่น้อง โอ้ย หลายคักหลายแหน่ ป๊าด พุ้นน่ะ บินเข้าไปในบ้านหมดละแม่ พุ้นน่ะ เบิ่งแหน่จ้า เบิ่งแหน่พุ้น บ่ บ่ ข่อยบ่ทันได้เอา มันบินสวนซานกันอยู่นี่ เออ มันบินเต็มเลยนี่ เนี่ยข้างบนกินใบอันนี้จะว่าโหลนหมดแล้ว จะว่าหมดแล้ว เหลือแต่กลาง เหลือแต่กลางมันก็ละทันได้กิน พุ้นมันสิบินไปทางใดอีกบุนี่ ป๊าด หลายคักจ้าพี่น้อง เบิ่งแหน่ เอาไปขั่ว เก็บไปขั่วกินจ้านี่ พุ้น พุ้นจ้า หลายคักหลายแหน่ เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ ว่านั่นย่างมาหลังบ้านละเสียงหยังบินหึงหังหึงหังอยู่ มาเบิ่งละแม่นแมงเหลี่ยมจ้า เบิ่งแหน่ จับกันเป็นก้อนเป็นกลุ่มเลย แม่เอาคูมาใส่เอาแม่ หนีมาเอาตัวนี้ก่อน มันสิบินหนีก่อนนี่ โอ้ย เข้าหูซะเนาะ โอ้ย บินจับข่อยมาเหรอ
เดี๋ยวแง่งให้นะ
นี่มา นี่ เบิ่งอึ่ง เบิ่งอึ่งน้อยตัวนั้นมากิน
ใช่ล่ะ ใช่ว่าหลาย
พี้ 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 นี่ทั้งหัวเจ้านี่ เอาหัวทั้งหัวก่อนนี่ นี่ นี่ จับคอใส่เลย ได้ปะ เอ้ย บิน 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 เออ เต็ม มันเข้าไปในอันบ้านเลยตีน้อย
เออ เอาละ
ไปในบ้านเลย
คูก็บ่มีสาย
เออ เอาจับได้ปะ จับได้ปะ จับสักครู่เลย จะเบิ่ง
บ่หลายปานใด
เออ บ่หลายปานใด บินหนีออกเรื่อยเนาะ บินหนีนำ
มันบินโลด มันกัดกินตั้งเมื่อคืนนี่มันหมด
เออ เบิ่งแน่พุ้นน่ะ ข้างบนจะว่าหลวนตะหึงบุ
เบิ่ง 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 ตั้งไว้เด้อ
ข้างบน
ใช่ล่ะ หน้าไหนก็มันมี
พี่แม่นหมดเลยนี่ นี่
นี่ นี่บ่เห็นมี
มันก็บินออกไปเรื่อยเนาะ พอดี พอดี นี่ นี่ง่านี่ เอาถึงบ่ หอบเอา
หาก็แม่นแต่เสียง
เออ มื้ออื่นมันก็บ่ได้มากินเด้ล่ะ หดเอา จับโตเลยแม่
โอ้ย หลายคัก
หลายว่าพุ่นน่ะ เบิ่งแต่ฟังเสียงแต่บินก็พอ อยู่ต่ำๆ เลย ข้างบนมันกินจนหมดแล้ว
เฮ้ย ที่หลายคัก
บินสวนซานสวนซาน โอ้ เข้าปาก ได้บ่ ฉันสิขู่เอา นี่ นี่ใบหนึ่งแม่ นี่ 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 ได้บ่ เห็นบ่ นี่ นี่
นี่ติ
นี่ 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 เออ ตัวนั้นก็ได้ ตัวนี้หล่นหมดแล้ว บินออกไปเรื่อย
บินออกไปแล้ว
พี่มาเอาตัวนี้ จับ จับแม่มาสั่นเอาเลย
เอ้ย มาหลายคักแท้
หลายคัก กินแต่ว่าหล่น เพิ่นบ่ไปกินต้นอื่นเลยเนาะ
มาแต่เมื่อวานนี่บ่บอก
บ่เห็น ได้ยินแต่ปิดไฟ ปิดไฟอันในบ้านเนาะ เห็นอันบินตำหลังคาปกเป๊กปกเป๊ก พู้นข้างในเป็นก้อนเลยแม่ พู้นเห็นบ่หม่องแสงไฟข่อยอยู่พู้นนะ ป๊าดที่โธ่ หลายคักแท้
มันก็ได้กิน
โอ้ หลายคัก โอ้ กินคักแล้ว แต่ว่าหันอันบ่คุ้นปานใด นี่ พู้น ซานซานซานอยู่ ถึงบ่
อยู่ในเฮือนยังหลาย
อันว่าหันเฮาเอาว่าหันมันเดือนใดเฮือมันอีกมาอีกแล้วเนาะแม่เนาะ
เออ
ว่าหันเดือนใดบุ พุ้น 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 เป็นก้อนแม่ ป๊าดที่โธ่ พุ้น พุ้น เห็นแสงไฟเข้าไปบ่พุ้น พุ้น ดำซึบลึบอยู่พุ้น ป๊าด จะได้สิเอาได้ เอาบ่ได้ดอกหั่น
นี่สิงานี่ติ
พุ้น ข้างในเห็นเนาะ เห็นแสงไฟเข้าไปข้างในบ่พุ้น
เออ
บ่ได้ดอก บ่ได้ บ่ได้แม่ พู้น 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 เห็นนะ พู้น ดำดำ บ่ได้ดอก ได้ส่ำนี้ล่ะแม่ เอาตัวนี้ นี่ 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 ตัวหนึ่ง นี่เก็บเอาก็ได้
เอา มันไข่อะดิ
มันไข่ เริ่มไข่แล้ว นี่ นี่
นี่มันยังบอกว่า
เดี๋ยว เดี๋ยวมานี่ข่อยเอาให้ เอาจะแย่งไฟข่อย
นี่
นี่ นี่ เดี๋ยว
คอย โอ้ เหี่ยแล้วมือเลย
นี่ หักเอานี่เลย สั่นเลยบัดนี้ เออ สั่นลงเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาจังหวะ
พุ่นน่ะ ได้ครับ นี่จับเอา นี่ มันเข้าคู่กัน พี้มันอยู่นำใบอันนี้
เอาไว้นี่ ให้มาจับนี่สดๆ นี่
เออ เอาไว้ให้มันจับ
อันนั้นของเฮาก็ได้ โอ้ หลายครับ
คันคนนั่นมาตีจังซี่มันก็บินหนีเนาะ มันก็ตื่นคนคือว่าล่ะ
จับคือเก่า
พี้เห็นบ่ พี้ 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 เต็มเลยพี้ คันเฮาจับมันก็บินหนี
หักงามาเบ้ย
บ่ เสียดาย
เสียดายหยัง เอามาใกล้บัดนี้ จังนั้นมันก็มากินนี่ จังนั้นก็สั่น
บ่ เสียดายใบบักยอแหมเนาะ
โอ้ย มันก็ป่งแต่เนาะ โอ้ คือ
อู้ นั่นๆ หล่นลงหมดแล้ว
เฮ็ดแต่ฟ้าวเฮ็ด
เดี๋ยวๆ ข่อยหยิบเอาในนี่ก่อน กำมา
ใส่งานี่ อยู่งานี่หลายๆ
โอ้ย พุ้นน่ะ อู้ บินสั้นๆ น่ะ พี้เด้ จับพี้เต็มอยู่แม่ พี้ นำมือพี้
นี่ตัวไข่
ๆ จับแมงจีนูนเหลี่ยมไข่
หลายขนาด
ป๊าด เบิ่งจ้า เอาแป๊บเดียวได้ตั้งบักหลายเบิ่งจ้า โอ้ย เอาขั่วกะแซ่บเด้อจ้า เอาขั่วแล้วกะขั่วตำป่นเด้อจ้า แซ่บแซ่บจ้า แมงจีนูนเหลี่ยมนี่จ้า